AlphaVolantis ครับผมเป็นแบรนด์ที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทยครับ ผมอยากบอกว่าแบรนด์นี้นะเขามีความเชี่ยวชาญในการดีไซน์มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์มาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะ ในปีที่แล้วครับ AlphaVolantis ได้ทำการเปิดตัวแบรนด์แล้วก็เปิดตัวรถที่จะทำตลาดในประเทศไทย ซึ่งผมก็คอยแอบมองอยู่ว่า ต้องมีรุ่นที่ส่งมาให้เราทำการรีวิวอย่างแน่นอนนะ และวันนี้ก็อย่างที่ต้องการเลยครับ AlphaVolantis Horizon สามร้อย ครับ Urban Premium Scooter เลยครับ แน่นอนครับ เมื่อรถมาอยู่ในมือเราก็จะทำ Full Review ให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างครบถ้วนทุกมิติทุก feeling อย่างแน่นอนครับ วันนี้เราตามไปดูกันว่าผมขี่ AlphaVolantis Horizon สามร้อย แล้วเนี่ย มีอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังบ้างครับ ตามไปดูกันครับ AlphaVolantis Horizon สามร้อย เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบมาในสไตล์ Modern Classic ครับผม มีความเพรียวกระทัดรัด เรียกว่าจนคนตัวเล็กอย่างผมนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนเนี่ยคล่องตัวมาก ๆ ครับ น้ำหนักตัวของ Horizon สามร้อย ครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นครับ เมื่อเทียบกับความเป็นรถในคลาส สามร้อย จี ซี นะโหเล็กเบา การดีไซน์มิติการ control นะครับ วงเลี้ยวและตำแหน่งช่วงหน้าของ Horizon สามร้อย เนี่ยมันมีความคล่องตัวซอกแซกการจราจรรถคันนี้ตอบโจทย์การขับขี่แบบนั้นได้อย่างสบายมาก ๆ ครับ สมกับความเป็น Urban Premium Scooter ของเขาเลยครับผม ในจุดถัดมานะ Horizon สามร้อย ก็เป็นรถที่ดีไซน์ระบบไฟส่องสว่างมาเป็น Full แอล อี ดี ครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟกลมที่แบ่งไฟบนไฟล่างนะครับ มีคั่นกลางเอาไว้ด้วยชื่อของ AlphaVolantis นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือด้านล่างมีไฟ Daytime Running Light ที่แนว Horizon เลย ตรงกับคอนเซปต์รุ่นเลยก็คือแนวนอนนะครับ เป็น Horizon แนวนอน Built in อยู่ตรงกระจังหน้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวฝังอยู่ข้างๆด้วย body ของเขาจะซ่อนชิ้นงานที่เป็นโครเมียมไว้หลายจุดเลยครับ แล้วก็เป็นการวางตำแหน่งที่สวยงามดูลงตัวเลย ตัว body ด้านท้ายนะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเขามีความเพรียวเรียวรับกับตำแหน่งของการ setting เบาะที่ทำเป็นเบาะสองตอนมาให้นะเบาะคู่นี้ที่เป็นเบาะคนขี่กับคนซ้อนติดมาให้เนี่ยก็สามารถ custom ได้ด้วยนะ เป็น option ที่เขาออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบ custom แล้วก็ตำแหน่งคนซ้อนจะมี ช่องที่ช่วยระบายอากาศช่วยให้เครื่องยนต์นั้นไม่เกิดความร้อนสะสมมากเกินไปนะครับทำให้มีความเสถียรเรื่องอัตราเร่งนั่นเองครับผม Alpha Volantis Horizon สามร้อย ครับตำแหน่งการวางเท้าของคนขี่นะครับเขาจะมียางรองกันลื่นมาให้พร้อมเลยสองฝั่งเลยครับขี่มาเนี่ยวางปกติได้แล้วก็สามารถวางเอียงเพื่อผ่อนคลายอิริยาบถได้ด้วยครับต้องยอมรับว่าเขาแบบได้ดีครับใส่ใจมาเลยฮะ Horizon สามร้อย เขาใส่พอร์ต ยู เอส บี ฝั่งซ้ายมาให้เลือกถึงสองพอร์ตเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็มี power bank ก็สามารถชาร์จพร้อมกันได้เลยตัวเก๊ะหน้าครับใช้กุญแจเปิดออกมาแล้วข้างในจะมีช่องใส่ของสองฝั่งไว้ให้ใส่ด้วยครับแล้วก็สามารถล็อกได้นะครับกุญแจยังเป็นระบบกุญแจแบบปกตินะครับผมตรงตำแหน่งกุญแจก็สามารถเปิดใต้เบาะได้ด้วยครับช่องเก็บของใต้เบาะครับเขาจะให้พื้นที่ค่อนข้างกว้างมาแล้วลึกพอสมควรตรงนี้หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบใส่ได้อย่างแน่นอนครับถังน้ำมันใต้เบาะของ Horizon สามร้อย ก็มีความจุ เก้า ลิตรครับทั้งการใช้งานในเมืองนะครับแล้วก็สามารถรองรับการขี่ท่องเที่ยวได้ด้วย Alpha Volantis เป็น Modern Classic Scooter ที่ให้แฮนด์มากว้างถึง แปดร้อย มิลครับอีกหนึ่งจุดที่ชอบก็คือตัวกระจกมองข้างครับ setting ง่ายครับเซ็ตแล้วอยู่เลยนะครับส่วนยางก็เป็นยางมาตรฐานของ ไอ อาร์ ซี ครับยางหน้าก็ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ยางหลัง หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ เป็นยางในขอบล้อ สิบสอง นิ้วนะครับตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้อย่างแน่นอนแล้วนอกจาก feeling ในเรื่องของการ control แล้วเนี่ยยังมีเรื่องเครื่องยนต์ที่เบื้องต้นในการใช้งานในเมืองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกระชับดีครับการตอบสนองคันเร่งเนี่ยฉับไวดีมากรถคันนี้อยู่ในพิกัด สามร้อย ซีซี ซึ่งมีปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี ครับเขาให้แรงบิดมาค่อนข้างเต็มเลยครับแล้วก็รอบปลายเนี่ยมาค่อนข้างไวด้วยนะต่อจากนี้ไปผมจะนำ Horizon สามร้อย ไปขี่แบบเต็มทริปเพื่อนำข้อมูลที่เหลือมาฝากครับยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายสำหรับ Horizon สามร้อย นะครับ ไปเลยครับผม เอาละทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินทางถึงปลายทางที่เป็นจุดหมายของการขับขี่ One Day Trip กับ AlphaVolantis Horizon สามร้อย คันนี้เรียบร้อยครับผม ผมชอบมาชลบุรีนะ เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีความงามครบถ้วนครับ มีธรรมชาติสวยงาม แล้วก็ยังเป็นเส้นทางที่พอเหมาะพอดีกับการขับขี่แบบ one day trip ครับ ถึงตรงนี้ก็จะมีข้อมูลมาบอกเพื่อนๆ เป็นบทสรุปอย่างครบถ้วนเลยครับ อย่างที่บอกครับว่า AlphaVolantis Horizon สามร้อย นั้นเป็น Urban Premium Scooter ครับ รูปร่างของเขาที่มีความเพรียวลมนะครับ ผ่านการดีไซน์มาอย่างดีเลยนะ พอเอามาออกวิ่งเส้นทางที่เราวิ่งมาไฮเวย์เนี่ย ผมพบว่ารถคันนี้ลู่ลมได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผม รถเนี่ยวิ่งผ่านลมไม่มีอาการเซครับ และก็แทบจะไม่ต้านลมเลยนะ วันนี้ต้องยอมรับว่าเขาออกแบบได้ดีจริงๆนะครับผม ในการวิ่งไฮเวย์คันนี้เอาตัวรอดได้สบายครับ AlphaVolantis Horizon สามร้อย คันนี้ครับ แฮนด์เขากว้างถึง แปดร้อยมิลลิเมตรครับ ขี่ทางไกลแบบนี้ความกว้างแฮนด์ขนาดนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับรถที่มีแฮนด์แคบนะครับ เวลาที่มีแรงกระแทกขึ้นมาที่ล้อหน้าจนถึงมือเนี่ย มันจะรู้สึกได้เร็วกว่าแบบนี้ครับ อันนี้คือการกระจายแรงมันดีกว่านั่นเองครับผม ก็ออกแบบมา cover เลย อีกหนึ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบก็คือไฟหน้าครับ วันนี้ก็ได้ทดลองการขับขี่ในช่วงก่อนออกมาตอนเช้าเนี่ยฟ้ายังไม่สว่างก็เลยได้ทดลองดูระดับของโคมไฟหน้านะครับ ทั้งไฟสูงไฟต่ำเนี่ยเขา setting จากโรงงานมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ อีกหนึ่งอย่างนะก็คือเรื่องของเบาะครับ พอได้มาเดินทางจริง ๆ แล้วเนี่ยเบาะตัวนี้ใช้ดีเลยครับ นอกจากจะไม่ค่อยเจ็บก้นแล้วเนี่ยก็ยังมีความเกาะกับกางเกงของเราทำให้ไม่ลื่นนั่นเองครับ ส่วนเบาะคนซ้อนนั้นมองว่าถ้าผมเป็นเจ้าของรถนะ ผมอาจจะ custom นะครับใส่เบาะคนซ้อนที่หนาขึ้น หรือว่าใส่ตะแกรงท้ายก็สามารถ custom ได้ในภายหลังนั่นเองครับ บทสรุปอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์นั่นเองครับ ตั้งแต่เดินทางจากกรุงเทพผ่านบางนาตราดนะครับผ่านเส้นทางมาหลายสภาพทางเลยนะครับกำลังเครื่องยนต์ของ Horizon สามร้อย เป็นรถที่มีความโดดเด่นในรอบต้นกลางอย่างมากๆครับผมตอบสนองคันเร่งได้ดีมากครับ เอาละตอนนี้เราก็เดินทางมาไกลแล้วครับวิ่งไป หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรแล้วครับต้องเติมน้ำมันเพื่อจะดูอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้เราเติมน้ำมันไป ห้าจุดสามหนึ่งหนึ่ง ลิตรครับผมระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด หาร ห้าจุดสามหนึ่งหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับ สำหรับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ได้นะฮะในเช้าวันนี้ระยะทางจากกรุงเทพจนถึงชลบุรีเนี่ย เรียกว่าล็อกคันเร่งมาตลอดทางเลยครับแล้วก็มีช่วงที่ทำ top speed ด้วยนะครับร้อยกว่ากิโลนี่คือใช้งานเต็มๆเลยนะครับ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ผมได้แบบจริงๆจากหัวจ่าย ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่รับได้นะเพราะว่ารถคันนี้ character ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแรงเลยครับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ได้ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วนะแต่ว่าถ้าคนที่ใช้งานทั่วๆไปครับก็อาจจะได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดกว่านี้ครับซึ่งทางแบรนด์เขาก็คำนวณไว้ตอนนั้นนะคือประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนั้นนะจากตรงนี้จากบายพาสชลบุรีครับยังมีเส้นทาง one day trip ของผมเหลืออีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเราจะไปเที่ยวไหนกับ Horizon สามร้อย คันนี้ครับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยลองดูจากนี้ครับผม ส่วน top speed นะครับผมทดลองขับขี่แบบนั่งขี่นะครับได้ top speed มาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงยังไหลได้อีกนะถือว่าน่าพอใจครับผมสำหรับรถที่มีปริมาตร ซี ซี อยู่ที่สองร้อยกว่าๆแบบนี้นะถือว่าพอแล้วครับ เยี่ยมเลยกำลังคอแห้งเลย ตอนนี้ก็มีกาแฟมาสนับสนุน พิธีกรครับผมขอบคุณมากครับน้องๆทีมงานนะครับแทนธรรมชาติเรื่องเครื่องยนต์ครับพอได้ลองสมรรถนะของ Horizon สามร้อยเนี่ยพบว่ารอบต้นนั้นจัดจ้านครับกลางดีส่วนปลายนั้นก็รอรอบนิดนึงนะเนื่องจากว่าเป็นรถสองวาล์วนั่นเองครับผมคนที่ขับขี่เที่ยวทั่วไปนะครับอย่างผมเองขี่เที่ยวขี่ใช้งานเนี่ยผมว่าเหลือเฟือแล้วเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นเครื่องยนต์หม้อน้ำนะครับผมและมีพัดลมระบายความร้อนให้ด้วยนะสำหรับคนที่กังวลว่าถ้าความร้อนสะสมในรถจะตื้อวันนี้ขี่มาไม่มีอาการแบบนั้นนะตรงข้างๆเบาะคนซ้อนสังเกตว่ามีครีบระบายอากาศสองครีบที่พัดลมจะระบายอากาศขึ้นมาตรงนั้นซึ่งตรงนี้ถ้ามีคนซ้อนอยู่คนซ้อนอาจจะรู้สึกว่ามีความร้อนขึ้นมาครับพอเราวิ่งผ่านลมแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยระบายความร้อนไปด้านหลังโดยที่แบบไม่ทำให้เกิดความร้อนจนน่ารำคาญนั่นเองครับผมอีกหนึ่งจุดสำคัญนะที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือช่วงล่างครับผมโช้คหน้าแบบ telescopic แบบคู่ครับโช้คหลังก็เป็นโช้คสปริงคู่ที่ปรับ preload ได้ห้าระดับครับช่วงล่างเดิมๆนะผมลดลมยางจาก standard ลงนิดนึงประมาณเหลือยี่สิบกว่าปอนด์ของฝั่งนะครับออกมาขับขี่เข้าโค้งวันนี้นะแล้วก็เจอความต่างระดับคอสะพานก็ยังเอาตัวรอดได้ครับคนที่น้ำหนักเยอะกว่าผมนะถ้าโช้คหลังรู้สึกว่ามันนิ่มไปเนี่ยก็ยังปรับความแข็งสปริงได้อีกห้าเลเวลนั่นเองครับยางที่ให้มาวันนี้เรามาขี่เต็มทริปเจอฝนเจอโค้งนะครับเจอทรายในโค้งหินลอยเอาตัวรอดได้แน่นอนมาถึงระบบเบรกครับผมรถคันนี้ใช้ดิสเบรกหน้าหลังครับไซส์ดิสเบรกก็คือสองร้อยยี่สิบกับสองร้อยนะครับเป็นระบบ เอส บี เอส นั่นคือการกระจายแรงเบรกเรากำเบรกหลังเนี่ยก็จะกระจายแรงเบรกมาที่คาลิเปอร์เบรกหน้าช่วยกระจายแรงเบรกให้มีความพอดีในการสั่งหยุดความเร็วครับการเบรกนี่แม่นยำครับหยุดได้หนึบสนิทด้วยอันนี้มันทำงานร่วมกับยางด้วยยาง แอร์ ซี ที่ติดรถมาเนี่ยทำงานร่วมกับเบรกได้พอดีครับผ่านเลยฮะเรื่องของ side stand switch ครับเขาให้มานะขาตั้งข้างถ้าเราเตะลงไว้เนี่ยก็จะไม่สามารถสตาร์ทรถติดได้นะครับด้านแฮนด์ฝั่งขวาจะมีสวิตช์ off run ด้วยไว้ตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับตัวหน้าจอเป็นทรงกลมดิจิตอลเนี่ยบอกค่าสำคัญก็คือมี set trip ได้หนึ่งทริปนะครับระยะทางรวมนะครับมาตรวัดน้ำมันบอกอุณหภูมิเครื่องยนต์แล้วก็จะมีเรื่องของรอบเครื่องยนต์ให้ด้วยถึงตรงนี้ผมค่อนข้างจะชอบรถคันนี้แล้วก็มั่นใจเลยว่านี่เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะที่เพื่อนๆนั้นน่าจะนำมาเป็นตัวพิจารณาอันดับต้นๆเลยสำหรับ Modern Classic Scooter ในคลาส สามร้อยซีซีมาใช้งานครับเพราะว่ารถคันนี้ดีไซน์อย่างตั้งใจเลยนะครับโดยคนไทยและผลิตในประเทศไทยด้วยครับผมมาถึงบทสรุปครับผม Alpha Volantis Horizon สามร้อย ครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆแล้วก็รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ตามนี้เลยครับผมเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับก่อนจะจากไปตรงนี้ฝากว่าทุกคนมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับมีสิ่งที่อยากรู้เพิ่มเติมจากที่ผมรีวิวไปตรงไหนครับก็สามารถสอบถามมาได้ครับคอมเมนต์มาได้เลยครับผมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราในการทำงานต่อๆไปครับสำหรับคราวนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมยังมีเส้นทางขี่กลับอีกครึ่งหนึ่งเลยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับรับรองว่ามีรถดีๆมารีวิวให้ชมกันอีกแน่นอนครับสวัสดีครับ